หลายคนนะคะพลาดเนื่องจากเผลอพูดคำนี้ไปคือ การมีแฟนฝรั่งมันยากจัง คุณรู้ไหมคะว่าสิ่งที่คุณพูด มันคือสิ่งที่ทำนายชีวิตของคุณ แล้วมันคือสิ่งที่จะพาชีวิตของคุณไปในทิศทางนั้นเช่นกัน เวลาที่คุณบอกว่าการมีแฟนฝรั่งมันยาก มันหมายความว่าคุณต้องการสิ่งที่ยากๆ จึงทำให้คุณไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักสักที ดังนั้นจงระวังคำพูดของคุณให้ดี เพราะคำพูดของคุณจะกำหนดชีวิตของคุณ เปลี่ยนใหม่ค่ะ การมีแฟนฝรั่งคือมันง่าย ฉันหาง่ายมาก ฉันหาแฟนฝรั่งง่ายมากในฉบับของฉันเอง ทุกสิ่งทุกอย่างสนับสนุนให้ฉันเตรียมความพร้อมฉัน ให้ฉันเจอคนรักที่ดี ให้ฉันเจอคนที่คู่ควร เพราะฉันคู่ควรกับสิ่งนั้น เวลาที่คุณบอกกับตัวเองว่าคุณคู่ควรกับสิ่งไหน คุณก็จะได้รับสิ่งนั้น ถ้าคุณบอกว่าไม่แน่ใจว่าจะมีบุญวาสนาได้แฟนฝรั่งหรือเปล่า คำว่าไม่แน่ใจคือความลังเลสงสัย ความลังเลสงสัยหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งคือคำที่เป็น negative เวลาที่คำที่เป็น negative คุณใช้พูดออกไป เวลาที่ negative เยอะๆค่ะ มันจะมาขัดขวาง หรือมาเป็นอุปสรรคในชีวิตของคุณ ทำให้เรื่องที่คุณจะประสบความสำเร็จ มันยิ่งซับซ้อนและยากมากขึ้นกว่าเดิม ดังนั้นหัดพูดอะไรที่มันง่ายๆ ต่อให้วันนี้มันจะยังไม่เกิดขึ้นจริง เวลาที่คุณใช้ศัพท์บ่อยๆ ซ้ำๆกับตัวคุณ ทุกอย่างมันง่าย ทุกอย่างมันเป็นไปได้ you can do it คุณทำได้ มันจะเริ่มทำได้ คุณรู้ไหมคะ ช่วงชีวิตที่เอมเปลี่ยนถ่าย จากเอมคนเดิม ที่ชอบใช้คำพูดที่เป็น negative กับเอมปัจจุบัน เอมสังเกตตัวเองเลยคือ มันเปลี่ยนจากหลังมือเป็นหน้ามือเลยค่ะ แล้วเอมได้พรจากหินหยกมงคลที่เสริมส่งในเรื่องของความรัก ทำให้ไม่ว่าเราจะเจอใคร เราก็เจอแต่กัลยาณมิตรคนที่รักเรา ไม่ว่าจะขอพรเรื่องอะไรสิ่งนั้นก็ประสบความสำเร็จ มันทำให้ทุกอย่างมันง่ายและมันราบรื่น ถ้าคุณสนใจอยากมีสิ่งที่เป็นมงคลให้กับตัวเองนะคะ อันดับแรกเริ่มเปลี่ยนจากคำพูด อันดับที่สองคือ ถ้าคุณไม่รู้ว่าโค้ชขาไม่รู้จะไปหาสิ่งมงคลได้จากไหน โค้ชเอมแนะนำเลยนะ อันนี้คือเหมือนว่าเนี่ยบอกต่อนะเนี่ยคือสิ่งที่เป็นมงคลที่จะนำพาให้ชีวิตคุณดีขึ้นจริงๆ แล้วคุณลองไปบูชา เราจะมีกลุ่มค่ะ ที่เข้ากลุ่มอธิษฐานจิต แล้วก็ในนั้นอ่ะมันจะเป็นการโปรแกรมจิตในเรื่องของความรัก จะทำให้ความรักของคุณประสบความสำเร็จได้ไว ใครสนใจรีบบูชาด่วนนะคะ ในเรื่องของความรักนี้คือใกล้จะหมดแล้ว เพราะว่าถ้าหมดแล้วก็ต้องรออีกทีหลายเดือนเลยค่ะ